ค่ะแล้วที่นี่ก็เป็นน้ำตกแห่งที่ 3 แล้วนะคะ ที่เรามาถึงก็คือน้ำตกผาส้วม หรือว่าที่ภาษาไทยเรียกว่าน้ำตกเรือนหอรอรัก โดยคำว่าส้วมเนี่ยภาษาลาวจะแปลว่าเรือนหอนะคะ น้ำตกแห่งนี้เนี่ยอยู่ในอุทยานบาเจียง ซึ่งลักษณะของน้ำตกแห่งนี้เนี่ยจะมีลักษณะพิเศษคือเป็นน้ำตกที่น้ำเนี่ยจะไหลออกมาไหลลงมาตามซอกหลืบของก้อนหินนะคะ แล้วก้อนหินก็มีลักษณะพิเศษคือเป็นก้อนหินทรงสี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม ซึ่งก็เป็นหินลักษณะเดียวกับ ที่เรียกว่า Giant Causeway หรือว่าทางเดินของยักษ์ที่ไอร์แลนด์เหนือนะคะ ส่วนทางด้านนู้นเนี่ยก็จะมีโขดหินก้อนใหญ่เลยไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มานั่งชมบรรยากาศของน้ำตกกันค่ะ และจุดนี้นะคะ ก็คือสะพานวัดใจ ซึ่งเป็นสะพานเนี่ยที่ทำจากไม้ไผ่มาสานกัน ซึ่งรับน้ำหนักได้เดินครั้งหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 15 คนค่ะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ความกล้านิดนึงในการเดิน